สูง 175 น้ำหนัก 62 กิโลกรัม เวลานั่งมันก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเอาขาลงพื้นเนี่ยก็ได้เขย่งส้น ถ้าเกิดใครมีสายซ้อนก็แนะนำว่ามาลองขี่ดูก่อน บางคนอาจจะไม่ชอบถ้านั่งสูงๆแบบนี้ แต่ว่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Yamaha Super Leasing ที่อำเภอพังโคนนะครับ จากในคลิปก่อนหน้านี้ผมรีวิวตัวฟิน 115 IUBS เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Exciter 155 รถคันนี้เป็นรถกึ่งแม่บ้านกึ่งสปอร์ตที่ใช้เครื่อง R15 ตัวแรงแต่ว่าราคา 69,900 บาทเท่านั้นเนาะ มาวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถสายพานเครื่อง 155 ซีรีส์ที่มีราคาค่าตัวเพียง 70,000 นิด ๆ เท่านั้น นั่นก็คือ Yamaha Aerox 155 สีใหม่ล่าสุด 2023 นะครับ สีที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นสีขาวแดง ซึ่งปกติแล้ว Yamaha เนี่ยเขาก็จะมีสีประจำของเขาในอดีตก็คือสีเหลือง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสีขาวแดงนี่แหละ ซึ่งรถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้จะเป็น Aerox รุ่น Standard ตัวเริ่มต้น ก็จะมีราคาค่าตัว 72,500 บาท ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 สี ก็คือสีเทาดำตัวเทาดำเนี่ยล้อก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าฟ้าเขียวๆ แล้วก็สีขาวแดง ในตัว Aerox X เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือตัว Standard เริ่มต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะแล้วก็ตัว ABS ซึ่งตัวนั้นนะเพิ่มขึ้นไปอีก 83,500 บาท ก็จะแพงกว่าตัว Standard ตัวเนี้ย 11,000 บาทกันเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของรายละเอียดจะมีอะไรแตกต่างกันบ้าง แล้วก็ระหว่างตัว Standard ตัวเนี้ยกับตัวท็อปเนี่ยอะไรน่าใช้กว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ของ Aerox เองเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ให้เป็นแบบ sport automatic ก็จะมีความเฉียบคมความแหลม เป็นสไตล์เอกลักษณ์ของเขาตั้งแต่โฉมแรกจนถึงปัจจุบันนี้ ในเรื่องของไฟหน้าเองเนี่ย Aerox ก็จะใช้แบบ LED ส่วนไฟหรี่เขาก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้ เหมือนเป็นคิ้วเป็นหางตาข้างบนตรงนี้นะฮะ ส่วนชุด fairing ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวมันดีไซน์สวยมากเลยนะ แล้วก็จะเป็นจะงอยแหลมๆออกมาเป็นแบบนี้ บังลมซ้ายขวานะครับก็จะเป็นดีไซน์แหลมแบบนี้ เป็นเหมือนคล้ายๆกับอะไรนะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ เป็นเขี้ยว หรือว่าเป็นงาดีไซน์แบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมาก แล้วก็จะเป็นสีแดงมันสติกเกอร์ที่อยู่ตรงบังลมซ้ายขวาก็จะมีคำว่า 155 แล้วก็ Liquid Cooling หรือว่าระบายความร้อนด้วยน้ำข้างล่างก็จะมีคำว่า Yamaha เป็นสติกเกอร์ Yamaha เนาะ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็นหลอดไส้อยู่ ส่วนตัวบังโคลนก็จะเป็นสีแดงมัน ถัดลงมานะครับในเรื่องของตัววงล้อสไตล์ของ Aerox เองเนี่ยเขาก็จะใช้วงล้อ 14 นิ้วหน้าหลังตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบัน ซึ่งความที่เป็นล้อ 14 ยางตัวแบบนี้นะข้อดีก็คือว่ามันจะได้ทั้งความเป็นสกูตเตอร์ที่พลิกเลี้ยวแล้วก็ขับได้ง่าย เดี๋ยวระบบช่วงล่างเดี๋ยวเรามาไล่กันอีกทีหนึ่งเนาะ มาดูกันที่ตรงคอนโซลกลางกันบ้างนะครับ ชุดพลาสติก ชุด fairing ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์คำว่า connected ด้านซ้ายก็จะเป็นเก๊ะเก็บของ แล้วก็จะมีจุดชาร์จไฟที่อยู่ด้านใน จะเป็นแบบ DC outlet เป็นไฟ 12 โวลต์เนาะถ้าเกิดเราจะเอาไปชาร์จมือถือหรือชาร์จอุปกรณ์กล้องอะไรก็จำเป็นจะต้องซื้ออะแดปเตอร์แยกต่างหากก็ไม่แพงนะครับในเซเว่นหรือว่าใน Lazada ก็มีขายราคาตั้งแต่หลัก 10 ถึงหลักร้อย แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะทำเว้า ทำเว้าไว้ ถ้าเกิดเราเอาไปวิ่งส่งของเราก็จะดึงสายออกมาข้างนอก ใส่เข้ากับตัวที่ยึดโทรศัพท์มือถือ แล้วเราก็สามารถปิดฝาได้เล็กๆน้อยๆเขาก็ใส่มาสำหรับรายละเอียดของ YAMAHA ส่วนในเรื่องของตัวกุญแจในรุ่น standard เนี่ยจะเป็นกุญแจเสียบธรรมดา แต่ว่าในรุ่น ABS เนี่ยเขาจะได้ตัว Smart Key หรือว่ากุญแจรีโมทมาให้ แต่ว่ากุญแจธรรมดาเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันเป็น manual มันง่าย มันไม่มีถ่าน เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีถ่านหมด กลไกก็แสนจะง่ายได้ แต่ว่าก็ไว้ใจได้ ส่วนในเรื่องของวิธีการเปิดใต้เบาะวิธีการเปิดถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็สามารถกดได้จากทางด้านข้างตรงนี้ โดยกดไปที่ Open ถ้ากด Seat เบาะก็จะเปิด ถ้ากดถังน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเปิด ในเรื่องของถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะมีความจุอยู่ 5.5 ลิตร ตัวฝาถังก็จะเป็นแบบหมุนแยกต่างหากแบบนี้ น้ำมันที่เติมก็เติมได้ตั้งแต่แก๊ส 95 91 แล้วก็ได้จนถึง E20 ส่วนตัวแฮนด์นะครับ ตัว Aerox เองเนี่ยชุด fairing ตัวครอบเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น Aerox เนี่ยเขาก็จะไม่มีไฟหรี่ไฟเลี้ยว หรือไฟใด ๆ อยู่บริเวณแฮนด์รถเลยนะ จาก standard โรงงานมาเนี่ยเขาก็จะมีชิวน้อยๆแบบนี้มาให้ แต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะอยากได้ชิวสูงเพื่อช่วยในการตัดลมเนี่ย มันจะมีชุดแต่งขายอยู่นะครับ ที่เป็นชิวสูงขึ้นมา ก็มีขายทั่วไปตามศูนย์YAMAHAหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ก็มี ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานของประกับทางด้านซ้ายมือก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายและขวา แล้วก็แตรนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นปุ่มเมนู ส่วน ประกับทางด้านขวามือก็จะมีแค่ปุ่มสตาร์ทมือ จะไม่มี Start Stop System ไม่มี Off Run แล้วก็ตัวคันเร่งเองก็จะเป็นสายดึงเปิดแล้วก็สายดึงปิด ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันของเรือนไมล์เรือนไมล์เนี่ยก็จะมีในเรื่องของความเร็วระดับน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนในเรื่องของฟังก์ชันของ Y Connect ถ้าเกิดเราทำการเชื่อมต่อมือถือของเราเข้ากับตัวรถแล้ว มันจะมีฟังก์ชันหลักๆอยู่ทั้งหมด 9 ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องของระบบ Y Connect คือ Y Connect เนี่ยจะมีทั้งตัวเริ่มต้นและตัว ABS อันแรกนะครับก็คือการแจ้งเตือนการติดต่อโทรเข้าโทรออกของโทรศัพท์มือถือของเรา ก็คือมันจะมีไฟโชว์นะครับถ้าเกิดมีคนโทรเข้ามายังมือถือของเรา บางทีเราเอามือถือของเราอาจจะชาร์จเก็บไว้ที่ตัวเก๊ะหรือว่าเอาไว้ที่ใต้เบาะมันก็จะโชว์อยู่ในเรือนไมล์ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่ามีการโทรเข้ามา ต่อมานะครับก็คือฟังก์ชันการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ก็คือว่าปกติเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนตามระยะทางอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดเรือนไมล์เนี่ยมัน run ไปถึงระยะซ่อมบำรุงไหน ทางตัวรถจะมีการแจ้งเตือนทุกระยะ แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดมีการผิดปกติของตัวรถเองเนี่ยก็จะแจ้งเตือนทันทีเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ต่อมานะฮะก็คือการแสดงข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็บอกว่ากี่กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็น้ำมันตอนนี้สามารถวิ่งไปได้กี่กิโลเนาะต่อมาก็คือมาตรวัดแสดงสถานะการขับขี่ คือเขาก็จะบอกว่าเราใช้ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ เราใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่ เราใช้เวลาขับขี่ไปเท่าไหร่แล้ว ต่อมาก็คือการแสดงตำแหน่งการจอดรถล่าสุดก็ตามชื่อเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่ารถของเราเนี่ยครั้งล่าสุดที่เราจอดที่เรามีการเชื่อมต่อกับมือถือเราเนี่ยเขาจอดอยู่ที่ไหน ต่อมาก็จะเป็นการแสดงลำดับในการขับขี่ การบันทึกประวัติการขับขี่ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการติดต่อกับทาง YAMAHA ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 9 ฟังก์ชัน ก็เป็นฟังก์ชันหลักๆเนาะต่อมาในเรื่องของพักเท้า YAMAHA Aerox เองเนี่ยเขาก็จะเป็นพักเท้าเรียบแล้วก็เอียงไปทางด้านหน้า ในเรื่องของท่านั่งเองเนี่ยของ Aerox มันจะออกแนวแบบสปอร์ตจะไม่ใช่แบบ touring เหมือนกันกับ NMAX หลายๆคนก็บ่นอยู่เหมือนกันนะว่าเขาน่าจะทำที่เหยียบไปทางด้านหน้าเหมือน NMAX บ้าง แต่ว่าเอกลักษณ์ของ Aerox มันก็จะมีท่านั่งประมาณนี้แหละเนาะเขาทำให้เท้าเรางอมาทางด้านหลังมากกว่าไปทางด้านหน้า แล้วก็ยังมีตรงนี้ด้วยนะไอ้น้ำหนามตรงนี้เนี่ยก็คือเอาไว้เกาะรองเท้าเรานะครับ เราจะเอียงเข่าไปทางด้านหน้าแบบนี้ ส่วนตัวเบาะรถในเรื่องของความสูงเบาะจากพื้นเนี่ยก็จะมีความสูงอยู่ที่ 79 เซนติเมตร ส่วนในเรื่องของดีไซน์ท่านั่งตัวลายเบาะเนี่ยเขาดีไซน์ให้เป็นแบบสปอร์ตมากๆ เขาจะแยกผ้าระหว่างคนขับกับคนซ้อนออกจากกันเนาะ แล้วก็จะมีดีไซน์ทำเป็นเว้าเป็น curve แล้วก็เพิ่มตะเข็บด้ายที่เป็นสีขาวเข้ามา ส่วนในตัว ปลายเบาะนะครับ มันจะคล้ายๆกับอานจักรยานนะครับ ก็คือเขาทำตรงปลายตรงนี้แหลมบานออกมาทางตูดของเราตรงนี้นะฮะ ข้อดีก็คือว่าเวลาเรานั่งมันจะนั่งได้สบายตูด เราอยากจะคล่องตัวแล้วก็ขยับตูดมาทางด้านหน้า ซึ่งไอตัวเว้าลงไปซ้ายขวาอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้เราประคองรถเวลาเราจอดทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่ารถสกูตเตอร์เนี่ยเบาะมันจะค่อนข้างกว้างใช่ไหมถ้าเกิดเขาทำปลายแคบแบบนี้นะทำให้เราเอาขาลงพื้นหรือว่าทรงตัวได้ดี ใครที่มีความสูงไม่เยอะมาก มีช่วงขาไม่ยาวมาก เวลาจะจอดเพื่อความมั่นคงเราอาจจะจำเป็นต้องขยับตูดมาทางด้านหน้า ไอตัวปลายเบาะแหลมๆแบบนี้ช่วยได้ดี ส่วนเบาะคนซ้อนนะครับ คนซ้อนเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงคือด้วยความที่เขาเป็น automatic sport นะครับเบาะมันอาจจะไม่ได้กว้างมาก ก็อยู่ประมาณคืบกว่าๆได้ ความยาวก็เช่นกันนะฮะประมาณคืบนิดๆ ส่วนตัวกันตกก็อย่างที่พูดไปเนาะก็คือเขาจะไม่มีตัวเหล็กจับกันตก แต่ว่าเราสามารถจับ โดยการเอื้อมมือสอดเข้าไปใต้ fairing ตรงนี้ได้ มันจะมีเว้าให้เราสามารถสอดมือเข้าไปได้ ส่วนใต้เบาะนะครับ นี่ผมชอบมากๆเลยนะ ก็คือเขามีความยาวแล้วก็มีความลึกเราสามารถใส่ของได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ ตัวผมเองเนี่ยจำเป็นต้องถ่ายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือขาตั้งกล้องแหละที่มันใหญ่ๆยาวๆ มันจะยาวประมาณ 40-50 เซนติเมตร ก็สามารถใส่ขาตั้งกล้องได้สบาย ปิดเบาะได้ไม่มีปัญหาเนาะ แล้วก็อุปกรณ์กล้องของผมก็สามารถใส่เข้าไปได้ไม่มีปัญหา ส่วนในเรื่องการใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเต็มใบใส่ได้ไหมผมไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับหมวก KYT ใบนี้ที่มีความใหญ่เท่ากับหมวกเต็มใบ สามารถใส่ได้นะฮะ จริงๆผมทดลองใส่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละ ผมกลัวมันใส่ไม่ได้ สามารถปิดเบาะได้ ก็มีความจุที่ผมว่า โอเคเลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวรับสัญญาณบลูทูธที่ใช้เชื่อมต่อกับตัวรถ ส่วนในเรื่องของท่านั่งนะครับ ตัวผมเองผมสูง 175 น้ำหนัก 62 กิโลกรัม เวลานั่งมันก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเอาขาลงพื้นเนี่ยก็ได้เขย่งส้น แต่ว่าในเรื่องของความสูงเองเนี่ยบางทีมันก็มีในเรื่องของช่วงขาด้วยนะ ส่วนพักเท้าคนซ้อนก็จะเป็นอลูมิเนียม สไตล์สปอร์ตแบบนี้ แล้วก็ตัวเข่าของคนซ้อนเนี่ยก็จะชิดไปกับคนขับ ในเรื่องของท่านั่งเนี่ยก็จะค่อนข้างจะสูงขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดใครมีสายซ้อนก็แนะนำว่ามาลองขี่ดูก่อนนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบท่านั่งสูงๆ แต่ว่ามันก็เป็นดีไซน์ของรถสปอร์ตเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์หรือว่าเป็นรถสปอร์ตตรงด้านท้ายก็จะแหลมๆสูงๆ แบบนี้เป็นปกตินะฮะ ก็อยากให้ลองมานั่งดูก่อนนะครับ ต่อมาในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ในตัว Aerox เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในรุ่นแรกเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้วงล้อขนาด 14 นิ้ว แล้วก็มีขนาดความโตของยางเนี่ยใหญ่ถึง 110/80 ขอบ 14 แล้วก็ลายยางเนี่ยสวยมากๆเลยนะ เป็นยาง IRC ให้ยางของดีมาจากโรงงานเลย ส่วนในเรื่องของระบบเบรกในรุ่น standard เนี่ยจะไม่มี ABS ไอ้รูแง่งๆเนี่ยก็จะเป็นวัดไมล์หรือวัดความเร็ว ขนาดของจานดิสเบรกนะครับก็จะมีความโตอยู่ที่ 230มิลลิเมตรแล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊ม 1 ลูกสูบลูกโต ในเรื่องของยี่ห้อเนี่ยเขาไม่ได้ปั๊มไว้ แต่ผมดูดีไซน์ของปั๊มเนี่ยคล้ายๆกับของนิชชิน ปั๊มเบรกด้านบนเนี่ยเป็นปั๊มเบรกของนิชชิน แล้วก็มีตาแมวดูระดับน้ำมันเบรกด้วย การเบรกเป็นสีเงินปรับไม่ได้ แล้วก็ระบบช่วงล่างโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ telescopic ขนาดแกนโช้ค 26 มิลลิเมตร มียางกันฝุ่นมาให้ด้วย แล้วก็ในเรื่องของระยะยุบก็จะมีระยะยุบอยู่ราวๆ10 เซนติเมตร แกนโช้คตรงนี้ค่อนข้างจะสั้นอยู่เหมือนกัน ส่วนระบบการสะเทือนทางด้านหลังก็จะเป็นแบบ Unique Swing ก็คือเขาจะใช้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็น swing arm แต่ว่า Aerox เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะกระจายน้ำหนักซ้ายขวาหรือว่าโช้คอัพคู่นั่นเอง การมีโช้คอัพคู่เนี่ยมันจะทำให้เกิดเสถียรภาพการทรงตัวได้ดีกว่าโช้คอัพเดี่ยวนะ แล้วก็ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยโช้คอัพเขาจะเป็นโช้คอัพน้ำมัน แล้วก็มีสปริงสีดำแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่น ABS เขาจะได้ตัวโช้คอัพแก๊สมาให้ ในเรื่องของจุดหมุนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้า ตรงนี้มันก็จะเป็น arm ยาวมาข้างหลังอย่างนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของระบบเบรกนะฮะ Aerox เองเนี่ยจะยังใช้เบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรกอยู่นะครับ ก็จะเป็นขาเบรกอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าขายาวนะ ขายาวเบรกหลังเนี่ยอยู่ดีมากๆ ส่วนตัววงล้อด้านหลังก็จะเป็นขนาด 14 นิ้ว แล้วก็เอกลักษณ์ของ Aerox ก็คือยางหลังขนาดใหญ่ ซึ่งมีขนาดมากถึง 140/70 ขอบ 14 ตัวยางก็จะให้ยาง IRC สไตล์สปอร์ตเลย ดูอวบอิ่มดูสวยมากนะครับสำหรับล้อของ Aerox แล้วก็มีคนไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่เลือก Aerox เพราะว่าเวลามองไปเนี่ยมันดูยางใหญ่แบบนี้แหละ ลายล้อแม็กเนี่ยเป็น 6 ก้าน แต่ว่าก้านตัว Y คล้ายๆกับ 3 ก้าน ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของ Aerox เลยนะ ทั้งด้านหลังและด้านหน้าดีไซน์เหมือนกันเลย ด้านหน้าก็จะเป็นตัว Y เป็น 6 ก้านตัว Y ดีไซน์สวยมากๆเลยนะ ส่วน ground clearance ก็คือความสูงใต้พื้นมาจนถึงใต้ท้องมีความสูงถึง 14.5 เซนติเมตร ตอนนี้ตั้งขาตั้งคู่อยู่เนาะ ถ้าเกิดเอาขาตั้งคู่ลงมันก็อยู่ประมาณคืบกว่าๆได้นะครับสำหรับความสูงใต้ท้อง ซึ่งผมมองว่าการที่มีวงล้อ 14 นิ้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวท้องรถของ Aerox เนี่ยมันสูงขึ้นมากว่ารถสกูตเตอร์ทั่วไป แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นล้อ 14 นิ้วเนี่ยระบบสั่นสะเทือนการข้ามอุปสรรคต่างๆเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ประเทศไทยดีนะ เพราะว่าถึงเราจะไม่ได้เอา Aerox ของเราเนี่ยไปลุยป่าฝ่าดงเข้าทางหินทางโหดอะไร แต่ว่าถ้าเกิดใครจะไปทำอย่างนั้นก็ทำได้นะ เพราะว่าล่าสุดผมก็เอา Grand Filano จากบริษัท Yamaha Super Racing นี่แหละไปปีนดอยมาแล้ว มันก็ไปได้เหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นถนนบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีรอยแตกรอยตาบรอยต่อ แล้วก็พวกทางคอนกรีตกระเด้งกระดอนเยอะการมีล้อ 14 นิ้วเนี่ยผมว่ามันช่วยลดการสะเทือนในจุดนั้นได้ดีมากๆเลยนะ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ Aerox 155 เนี่ยก็เหมือนชื่อเลยก็คือใช้เครื่องยนต์ขนาด 155 cc ฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วแล้วก็ระบบวาล์วเนี่ยเป็นแบบวาล์วแปรผันด้วยนะ ก็คือสามารถให้แรงบิดในรอบต้น แล้วก็ให้แรงม้าในรอบปลายได้ ขนาดกระบอกสูบนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 58มิลลิเมตรแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ 58.7มิลลิเมตรก็คือเป็นแบบ square เนาะขนาดของลูกสูบกับระยะชักเนี่ยเท่ากันเลย และที่สำคัญเลยก็คือ YAMAHA Aerox คันนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้งานในชีวิตประจำวันที่รถติดมากๆ อากาศร้อนเยอะๆหรือว่าจะเอาไปเดินทางไกลทำเวลาทำความเร็วเนี่ยการมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยก็จะช่วยให้เครื่องยนต์มีความทนทานมากขึ้นเช่นกัน แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับในเรื่องของระบบส่งกำลังแน่นอนนะฮะ Aerox เนี่ยก็เป็นระบบสายพานแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ก็คือบิดอย่างเดียวบิดเบรกบิดเบรกอย่างเดียว ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมีความจุอยู่ 5.5 ลิตร ใครที่ใช้ gen แรกอยู่ก็อาจจะบ่นเนาะเพราะว่า 3 ลิตรกว่าเอง ปี 2023 เนี่ยได้มีการพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ 45.5 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร 5.5 ลิตรเนี่ยก็สามารถทำระยะทางได้มากกว่า 200 กิโลเมตรได้แบบสบายๆนะครับ Aerox ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยู่ในโมเดล 155 ซีรีส์ของทาง YAMAHA อย่าง NMAX ตัวเครื่องยนต์เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเครื่องเดียวกันกับ NMAX แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีแค่บางอย่างที่ใช้ร่วมกันได้ อาจจะใช้ร่วมกันได้ราวๆสัก 60%อีก 40%เนี่ยก็เป็นรุ่นแยกเฉพาะของใครของมันนะครับ ส่วนในเรื่องของความน่าใช้ ถามว่าน่าใช้ไหม ในรุ่น ABS เนี่ยจะมีราคา 83,500 บาท แต่ว่าในรุ่น Standard เนี่ยราคาเพียง 72,500 บาท ก็จะถูกกว่าถึง 11,000 บาทเลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่รุ่น Standard จะไม่ได้เหมือนกันกับรุ่น ABS ก็คือในเรื่องของตัวโช้คอัพหลังที่เป็น sub tank กุญแจเป็น smart key แล้วก็ระบบเบรกที่เป็น ABS ทางด้านหน้ามีอยู่ 3 อย่างนี่แหละที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าราคาต่างกันอยู่ 11,000 บาท เพื่อนๆก็ลองไปชั่งใจกันดูนะฮะว่า 11,000 บาทก็ได้ของ 3 อย่างมาเนี่ยคุ้มหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมนะ ผมชอบสีนี้นะ ผมชอบสีขาวแดง ผมว่ามันเหมือนตัว R1 ปี 2012 ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้นะ ผมชอบสี ผมชอบความเป็น YAMAHA ที่มันเป็นสีขาวแดง ซึ่งทุกวันเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นเดียวมั้งของ YAMAHA ที่เขาให้สีนี้มา มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะก็คือ YAMAHA R15M ตัว 60 ปีนะก็จะเป็นสีขาวแดง ก็เห็นอยู่ 2 รุ่นนี้เนาะที่เป็นสีขาวแดง แล้วก็ R7 ใช่ไหมโฉมแรกๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีเลย มาจนถึงปี 2023 ก็เพิ่งมาเจออีกทีใน Aerox นี่แหละ เครื่อง 150 เครื่อง 160 cc เนี่ยผมว่ามันน่าใช้นะ มันมีอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่มากเกิน แล้วก็ในเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยไม่แพงเกินไป เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเปลี่ยนอะไรแต่ละทีเนี่ยก็อยู่ในราคาของคลาสรถเล็ก แล้วก็มันสามารถเดินทางไกลใช้ความเร็วยืนพื้นที่ 80 100 ได้แบบสบายๆ ซ้อน 2 ดันเนินได้แบบไม่เมื่อย มีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ มีถังน้ำมันที่ถูกแยกออกมา ระบบช่วงล่างที่เป็นสกูตเตอร์เนี่ยก็จะช่วยลดการสั่นสะเทือนที่ขึ้นมายังตัวเท้าตัวก้น แล้วก็ตัวแฮนด์เราเป็นอย่างดี ผมว่า automatic clutch 155 มาตอบโจทย์การใช้งานระดับกลางมากๆ และที่สำคัญราคาค่าตัว 70,000 นิดๆ ถ้าเกิดเราดาวน์สักหมื่นหน่อยๆ แล้วก็ผ่อนแค่เดือนละประมาณ 2,038 งวดนะฮะผมว่ามันสมเหตุสมผลสมราคาที่สุดแล้วล่ะสำหรับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับคิดว่ามันถูกไปแพงไปดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ผมเชื่อว่าทาง Yamaha Thailand เนี่ยเข้ามาดูคลิปนี้แน่นอนแล้วก็จะมาอ่านคอมเมนต์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามานี่แหละแล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับก็คือบริษัทซุปเปอร์ลิสซิ่งอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับตรงกันข้ามกันกับโรงพยาบาลพังโคนใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีติดกับถนนสกลอุดรธานีเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ซึ่งนอกจาก Aerox 155 แล้วก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆอย่างเช่น Exciter 155 ที่นี่มีรถพร้อมรับเลยราคาก็ 69,900 บาทนะฮะสำหรับ Aerox 155 แล้วก็ยังมี X-Max 300 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับมีครบทุกสีนะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวล้อทอง สีดำล้อทองนี่สีดำล้อทองสีขาวขาวด้านล้อดำสีน้ำเงินล้อน้ำเงิน และก็ สีแดง สีแดงมันสวยมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ X-Max 300 สีใหม่ สวยๆ